เรื่องคืนจันทร์รำไพ
คืนจันทร์แทนสา สะท้อนในใจ น้ำตาที่หลั่งรินไหล
นาทีปั่นป่วนมาหลายวันแล้ว เขารู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น ขณะฝันประหลาด มันกระจ่างชัดกว่าความฝันใดๆ ที่เขาเคยประสบและที่เขารู้สึกถึงความผิดปกติก็คือมันเป็นความฝันที่ต่อเนื่อง เขาฝันถึงผู้หญิงความรักและการทรยศในยุคโบราณ และผู้หญิงคนนั้นตอบแทนผู้ทรยศด้วยการกระโดดน้ำตายในวันลอยกระทง ใบหน้าเศร้าของร่างที่ไร้ชีวิตชีวากลางแสงจันทร์ยังฝังใจเขาที่สุด ข้างๆกายหญิงสาวคือกระทงที่เธอได้อธิษฐานเป็นครั้งสุดท้ายจะเป็นคำขออะไรก็ตามเขาขอให้เธอได้สมหวังให้สมกับความน่าสงสาร เมื่อนอนไม่พอจากความฝัน นาทีรู้สึกอ่อนเพลียเขาเพียงแต่เอื้อมมือคว้าหูโทรศัพท์สั่งเลขาว่าวันนี้จะไม่เข้าบริษัท ก่อนจะพักผ่อนดูหนังฟังเพลงไปตามเรื่องแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ในที่สุดก็ตัดสินใจแต่งตัวคว้ากุญแจรถขับออกจากบ้านไป นาทีตัดสินใจแวะที่เดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าเวลาเครียดเขาชอบมาเดินดูการจัดโชว์สินค้าต่างๆ เขาสะดุดตากับป้ายชื่อร้านรูปดวงจันทร์มีดาวดวงเล็กล้อมข้างๆ ป้ายนั้นบอกชื่อว่าจันรำไพ กระจกโค้งหน้าร้านโชว์ให้เขาเห็นภาพวาดภาพหนึ่งเป็นภาพวาดบรรยากาศวันลอยกระทง มีพระจันทร์เต็มดวง หญิงสาวในชุดไทยโบราณกำลังนั่งอยู่ที่ท่าน้ำด้วยท่าทางกำลังอธิษฐาน และมีกระทงลอยอยู่ในน้ำ ภาพนั้นช่างสวยงามและดึงดูดให้นาทีหยุดดูอยู่เป็นเวลานาน และเหมือนมีมนต์สะกดจนทำให้เขาอยากเห็นหน้าคนวาดภาพนี้ มีเสียงระฆังแก้วเล็กๆ หน้าร้านดังกรุ่งกริ้ง ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งเดินออกมาทักทายเขา ความงามของเธอทำให้นาทีถึงกับตะลึง ทั้งๆที่เขาเคยพบผู้หญิงสาวสวยมามากมาย แต่ไม่มีใครมีดวงหน้าอ่อนใสละมุนไร้เครื่องสำอางได้มากเท่าเธอ เขายิ้มเก้อเก้อรับรอยยิ้มสดชื่นของหล่อนสนใจภาพวาดหรือคะ เธอถามเขา นอกจากภาพนี้ มีอีกหลายภาพให้เลือกอีกนะคะ แต่จะมีแค่อย่างละชิ้นเดียว เสียงของหล่อนขึ้นจมูกเล็กๆภาพสวยมากครับ ดิฉันวาดเองหล่อนตอบเสียงเบาและเชิญให้เขาเข้าไปดูสินค้าในร้าน ภานุก้าวตามเข้าไปอย่างเต็มใจ ที่จริงเขาไม่รู้ว่าจะสนใจของและภาพวาดเหล่านี้ไปทำไมแต่เจ้าของร้านต่างหากที่ทำให้เขาไม่ปฏิเสธ นอกจากภาพวาดแล้วสินค้าในร้านเป็นงานแฮนด์เมดส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถักฝีมือละเอียด งานเพ้นสีสวย หรือหมอนอิงปักลาย นาทีอยากจะอยู่ในร้านต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็กระดากตัดใจเลือกซื้อหมอนอิงที่มีตัวอักษร N ตามชื่อของเขา ขอนามบัตรผมสักใบได้ไหมครับเผื่อจะแนะนำเพื่อนๆมาอุดหนุนยินดีค่ะการดายังตอบสั้นๆ ท่าทางไม่ใช่คนช่างคุย มือเรียวงามยื่นนามบัตรให้กับเขา การดาบราวเออร์ก่อนแนะนำตนเองพร้อมนามบัตรผมนาทีครับ เป็นเจ้าของบริษัทรับขนส่ง คุณดูไม่เหมือนลูกครึ่งเลยนะครับ การดายิ้มแล้วบอกนาทีว่าลูกเสี้ยวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตหมดแล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมา นาทีเริ่มเข้าใจถึงความหมายของรักแรกพบเขากระวนกระวายเสมอเมื่อนึกถึงการดา งานการผิดพลาดขาดสมาธิ อดรนทนไม่ไหวต้องกลับไปที่ห้างนั้นอีกครั้ง การดายังอยู่ที่นั่นยิ้มรับเขาวันนี้เธอรวบผมสลวยนั้นเกล้าทบไว้เป็นมวยหลวมๆดูสวยเย็นแบบสาวโบราณ กลิ่นแป้งร่ำหอมเย็นดูแล้วทำให้นาทีนึกไม่ออกจริงๆว่าคุ้นกับใบหน้านี้ที่ไหนมาก่อนแต่ถ้าไม่ใช่ที่นี่ วันนี้จะรับอะไรคะหล่อนยังพูดน้อยเสมอ จนนาทีนึกขำเธอว่าช่างไม่สมกับที่เป็นแม่ค้าเสียเลย ไม่ซื้ออะไรแต่อยากมาได้ไหมครับนาทีตอบอย่างจริงจัง เขาเห็นใบหน้าของหล่อนแดงขึ้นมาน่าเอ็นดูเธอไม่ได้ปฏิเสธ และนาทีก็ถือว่าเป็นคำอนุญาตไปในตัว หลังจากนั้นนาทีก็มาเป็นแขกที่ร้านของการดาเป็นประจำ เขามีความสุขมาก การดาก็เช่นกันถึงไม่ได้พูดเขาก็อ่านออกด้วยสายตา นาทีเป็นฝ่ายชวนคุยจนรู้ว่าการดาเป็นลูกคนเดียว พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วมีมรดกเล็กน้อยทำให้ไม่ลำบากมากนัก และไม่ชอบพบปะผู้คน ไม่นาน นาทีก็ขอหล่อนแต่งงานการดาขอไม่ให้เขาจัดงานตามนิสัยและเลือกที่จะทำบุญเฉยๆ และเธอก็ขอไม่จดทะเบียนสมรสกับเขาด้วยซ้ำไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่นาทีจะไม่ยอม เขาเพียงแต่ขอให้เธอไม่ทำร้านต่อขายร้านนั้นไปและมาเป็นแม่บ้านให้เขาเต็มตัว การดาทำให้เขารู้ว่าชีวิตแต่งงานนั้นมีความสุขมากที่สุด เกือบปีแล้วที่เขาได้หล่อนมาครอบครองแต่ความรักก็ไม่จืดจาง นาทีเลิกการเที่ยวกลางคืนและเลิกคบค้ากับผู้หญิงอื่นทั้งหมด เขาทำให้การดาเสียใจไม่ได้ เขาคงทนไม่ได้ถ้าเธอจะโกรธและจากเขาไป ทุกอย่างก็คงจะดำเนินไปด้วยดี หากคืนหนึ่งในวันลอยกระทง การดาจะไม่ได้ตัวร้อนราวกับไฟและแพทย์ตรวจพบว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบต้องเข้ารับการผ่าตัดกระทันหัน นาทีให้การดาอยู่โรงพยาบาลและเขารีบฝ่ารถติดและผู้คนที่ออกมาสนุกสนานในวันลอยกระทงเพื่อมาเอาเสื้อผ้าและเตรียมเอกสารต่างๆ ของการดาระหว่างที่ค้นหาหลักฐานทางราชการของการดาแต่ไม่พบแต่เขาพบเอกสารของผู้ชายที่ชื่อการมั่งมีทรัพย์ ผู้มีหน้าตาคล้ายการดา ภรรยาของเขาเป็นที่สุด นาทีชะงัก หัวใจเขาเต้นแรง เขาเริ่มปะติดปะต่อเหตุการณ์ต่างๆ เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นมาเต็มหน้าของนาทีระหว่างกำลังครุ่นคิดถึงเสียงที่ใหญ่ผิดปกติของภรรยาการพูดน้อยและเก็บเนื้อเก็บตัวเกินเหตุ การบอกว่าพ่อแม่ตายแล้วและการใช้นามสกุลฝรั่งเพื่อให้ยากแก่การสืบสาวราวเรื่องที่แท้การดาคือผู้ชายที่ผ่าตัดแปลงเพศมาหรือนี่ เกือบเช้าวันใหม่ที่เขาเผลอหลับไปทั้งที่ใจอยากตื่นความฝันที่ปรากฏเสมอก็กลับมาอีกมันเด่นชัดกว่าทุกครั้ง เขาเห็นภาพตัวเองในชุดชายโบราณกับการดาใช่แล้วที่แท้เขาคุ้นกับเธอมาก่อนในความฝันนั่นเอง กานดาเคยเป็นเมียน้อยของเขาเพราะโดนเขาหลอก วันหนึ่งกานดาจับได้ว่าตัวเธอเป็นเพียงเมียไร้อันดับของคนเจ้าชู้อย่างนาที เธอเสียใจมากและเลือกทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน คืนวันลอยกระทง กานดาในอดีตชาติอธิษฐานขอให้ชาติหน้าได้เกิดเป็นชายได้มีโอกาสทำลายความภูมิใจของผู้ชาย แก้แค้นทำให้ผู้ชายต้องอับอายเช่นเธอบ้าง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจกระโดดน้ำตาย นี่เองที่ทำให้เขาผูกพันกับวันลอยกระทงเป็นพิเศษด้วยแรงอาฆาตจากกานดานี่เอง เขาเข้าใจแล้ว นาทีรู้สึกอึดอัดคลื่นไส้ มันทรมานเพียงใดที่รู้ว่าโดนหลอก บาปกรรมวนเวียนอยู่และกำลังได้รับการชดใช้ให้กับกานดา เขาจะต้องทนให้มันได้สนองเขาจนถึงที่สุด เพื่อที่ว่าในชาติภพหน้าจะไม่มีอาถรรพ์หลอกหลอนเขาต่อไป
คืนจันทร์เต็มสา สะท้อนในใจ น้ำตาที่หลั่งรินไหล ฝ่าเราความผิดในอดีตนั้นเสียงเธอในฝัน ลอยผ่านคืนวัน ราวกับกรรมกรำพัน ให้เราได้มาพบกันอีกครั้ง ฉันยอมชดใช้ เพื่อปลอบพันธนาการ เพื่อไม่ให้เธอต้องทนสอบรับรู้ความเจ็บของฉัน
ออกแค่รับรู้ ที่ฉันยังจำ คงทรงจำผูกพัน กับลาตรีเต็มดวงนั้น
สายลมพัดผ่าน เรื่องเรากับจันทร์ หัวใจที่เงียบงัน รู้สึกความหมายที่มี เส้นทางที่ลาย ก้าวเดินลำบาก แต่หากเพื่อเธอ ไม่กลัวไม่หวั่นไหว ว่า ฉันยอมชดใช้ คือตอบทำคำดาวเกิด เพื่อไม่ให้เธอต้องทนสอด รับรู้ความเจ็บของฉัน
ปวดขับเพราะ รู้ ที่ฉันยังจำ ของทรงจำพัวพันกับปลาเอ เห็นกลัวนั้น
สายลมพัดแต่ เรื่องเรากับฉัน หัวใจที่เงียบมัน รู้สึกความหมาย ที่มี เส้นทางที่เหลือ ก้าวเดินมันเบ แต่หากเพื่อเธอ
ขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตามกดถูกใจ
ไม่กลัวไม่หวั่น ไหว
กดแชร์ด้วยนะคะ